สวัสดีค่ะ วันนี้หนึ่ง เข้าป่ากับน้องค่ะ วันนี้อากาศดีมา เก็บเห็ดผึ้งหวานเหมือนเดิม เห็ด ขาลายยังไม่ออก เก็บเห็ดผึ้งหวานกันค่ะ นี่หนึ่งดอก นี่อีก นี่ค่ะสองดอก กำลังออกใหม่เลยค่ะนี่บรรยากาศป่า
มันเป็นกลุ่มอย่างนี้เลยเนาะ
เดี๋ยว ใช่ใช่เห็ดดำนี่ค่ะ เห็ดดำมาป่าเดิมตั้งใจมาเอาเห็ดดำ อุ้ย เอาไปลาบ ลาบอร่อยมาก
หมกใส่ไข่อร่อยไหม
หมกก็อร่อย มันจะกึบกึบกึบอ่ะเฟิร์นมันจะแบบ กรุบกรุบมาก นี่แหละ ตรงนี้ไม่มีคนเห็นนะเนี่ยเพราะว่าวันเสาร์น้องเขามาเอาหมด
เออว่ะ โอ้เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยพี่หนึ่ง
เก็บเลยเก็บเลย
เอาเก็บเอา
เฟิร์นมาลองเฟิร์นลองกินแล้วเฟิร์นจะติดใจ ทำความสะอาดง่ายด้วยเห็ดไอเนี้ย
ล้างน้ำอย่างเดียวใช่ไหม
ตัดขาแล้วก็ล้างน้ำเพราะว่าเห็ดนี้พี่ยังไม่ตัดขาไปจากป่าไง
อ๋อ
ถ้าตัดขามันก็จะช้า งูน่ะเฟิร์นกลุ่มข้างหน้าน่ะเก็บเอาเลย
เอาเห็ดเหลืองไปให้แม่ป้าก่อน
ให้แม่ป้า <laughs> เดี๋ยวอู้เห็ดดำ
โอ้เต็มเลยอ่ะ
เยอะนี่แหละ
อุ้ยสะอ่อนนะ
<laughs> ได้กินแล้วจะติดใจ
ถ่ายรูปให้แฟนดูก่อน
เนี่ยทัดคันตะเลนน่ะภาษานอร์เวย์ทัดคันตะเลน
ไม่ใช่แคนตาไอแคนตาเลตใช่ไหมแคนตาเลต
ไม่ใช่ทัดคันตะเลนก็หมายถึงสีดำอะไรเงี้ยเห็ด ทัดคันตะเลน นั่นแหละพี่ตั้งใจมาเอาเห็ดเนี้ยวันเนี้ย เห็ดอื่นยังไม่ออก
โอ้ my god
เยอะมาก
it's all of them เลยน่ะ
เยอะมาก <laughs> ตรงนี้แสดงว่าคนไม่เห็น
มันก็สีเหมือนอันนี้เนาะ
เพราะว่าวันเสาร์อะน้องเขามาเก็บกันแล้ว เขาบอกเขามาเก็บกันจะหมดป่าเลย
เก็บไปลองชิมก่อนนะ
อุ้ยอร่อยอร่อย
ฮะ
อร่อยได้กินแล้วจะติดใจ
หนูจะแย่งพี่ไปลองชิม
เอาไปเลยเนี่ยให้เก็บด้วยกัน
อุ้ยขามันเป็นแบบนี้เนาะ
อ่า
ขามันเป็นแบบกวงๆอะเนาะ
โอ้ยยังอร่อยจ้ะ
ต้องลอง มาถึงถิ่นมันแล้วต้องลองทุกชนิด ปีนี้ก็เป็นปีแรกของหนูนะที่หนูกินเห็ด
อุ้ย ลองได้กินแล้วจะลืมเห็ดเหลืองไปเลย
เฮ้ยแค่นี้แกก็ happy แล้วพี่
ได้เยอะ <laughs> พี่ยังไม่ตัดขา นี่ค่ะ นู้นอีกค่ะ กลุ่มตรงนี้ มาเก็บต่อค่ะ ปีนี้เห็ดดำมาเร็วมากเฟิร์น
หนูผู้ไม่รู้เรื่องเห็ด
ปกติเห็ดดำจะมาปลายกันยาตุลา ที่นอร์เวย์ทางเรานะ ปีนี้ดูสิ
แต่ทางเรามันฝนเยอะไงพี่
ฝนดีมาก แต่ผึ้งขาลายยังไม่มา ผึ้งขาลายเห็ดอร่อย
ทางเรามันฝนเยอะแล้วมันก็หนาว หนาวก่อนบ้านก่อนเมืองเขา มาโนเวย์ปีนี้คุ้มว่ะ ยังพูดกับแฟนเลย
ลงทะเลหาหอย เข้าป่าเก็บเห็ด
ทุกปีนี่คือแบบ อยู่แต่บ้าน ไม่รู้จักใคร ไม่ได้ไปไหนหรอก
มาหาพวกพี่นะ มีแต่พากันเข้าป่า นี่ดอกเล็กๆเก็บไว้
โอ้ยเกือบทับมันไม่เห็น
มันดำ อุ้ยโนนนี้ น้องเขายังไม่มากัน
โอ้โอ้โอ้หัวฉัน
มุดป่า
ที่หายแล้วถุงมือหล่น
เอา พี่มีนะ
พี่หนึ่ง
ฮะ
พี่ไปโซนหน้าแล้วหนูถอยหลังให้ ข้างหลังเต็มเลยพี่
เยอะ มันออกเป็นกลุ่มนี้แหละ นี่ขนาดวันเสาร์เข้ามากันเต็มเลยนะ
หนูขี้เกียจมุด
<laughs>
โอ้ my god
อุ้ยข้างหน้าดูสิ
ถ่าย
อุ้ยนี่
เดี๋ยวไลฟ์ให้พี่นาง พี่นางจะต้องแบบ ไลฟ์ตอนนางขับรถไปกับผัวนี่แหละ
นางก็ไปโปแลนด์ <laughs> ดอกยาคิดถึงป่าเห็ดนะจ๊ะสาวโปแลนด์ โอ้โห เดี๋ยวนะคะ ต้องค่อยๆขยับ อ่ะ มือหนึ่ง อึ๊บ อุ้ย เอา เฟิร์นไม่มาเอาเห็ดเหลืองอะ
เอาไว้หนูเอาเห็ดดำก่อน ต้องชิม
โอ้ข้างหน้านู้นค่ะเป็นทางเลย มาค่ะเก็บต่อ โอ้เป็นทางลงไปเดี๋ยว ลงยากนิดนึง นี่ค่ะ โอ้เห็ดตรงนี้ โอ้ดอกกำลัง เริ่มใหญ่
Vare. Mange, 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 mange.
ส่งให้แฟนดูเฟิร์น
ถ้าทำงานอะถึงคนเดียวไม่ได้
อ๋อ ถึงบ้านก่อน บอกเธอพาฉันเข้าป่าอีกนะอะไรเงี้ย โอ้ดูช่อนี้ค่ะ โอ้ย โอ้ขาอวบ เห็ดเหลืองทางนี้ก็ดอกใหญ่นู่น ครั้งแรกไหมเฟิร์นที่เจอเห็ดดำขนาดนี้
หนูเห็นอยู่แต่ก่อนอะแต่หนูไม่รู้ว่ามันเป็น
นี่แหละเห็ด ทับทันตะเลนเห็ดอร่อยเลยแหละ
ดำ
นู้นค่ะเป็นทางลง ไปข้างล่างใช่หมดเลย เดี๋ยวต้องลงปีนเก็บจากข้างล่างขึ้นมา โหดูค่ะรอย มีคนมาเก็บไป นี่หนึ่งปีนขึ้นมาจากข้างบนเมื่อกี้นี่ค่ะที่หนึ่งเก็บ ตรงโน้น นะคะเป็นทางเลย ลงมารอยคนเก็บ เสียดายอ่ะเก็บเอาเศษๆเขาก่อน เสียดาย โอ้ดูรอยเขาเก็บ ไปไม่หมด เสียดายมากเลย เสียดายค่ะปล่อยทิ้งไว้ ก็เสียดาย ข้างหลัง <laughs> ใช่เขาออกเป็นกลุ่มเลยอะตรงเนี้ย อู้เยอะ ดอกอ่อนๆขนาดนี้นะกรุบๆเลย อยู่ตรงนี้ค่ะ อู้ย โอ้ ดูค่ะขึ้นไปข้างบนเลยเป็นทางเลยค่ะ อ๋อเดี๋ยว ไม่รู้จะเก็บ ตรงไหนก่อนดี โอ้โห ใครอยากมาช่วยเก็บเห็ดดำค่ะ <laughs> มาได้เลยนะหนึ่งจะพาเข้าป่าวันนี้หนึ่งก็พาน้อง ที่เรียนโรงเรียนเดียวกันนะคะ น้องเฟิร์นมาเข้าป่า เก็บเห็ด โอ้ดู <laughs> เก็บสนุกมากใช่ไหม นู้นนี่ค่ะ อู้ทางเดินขึ้นเดี๋ยวต้อง ขึ้นไปอีกฝั่ง <laughs> เห็ด เยอะจริงๆ เดี๋ยวค่อย ทำความสะอาดที่บ้านค่ะ ดอกอ่อนๆขนาดนี้อร่อยนะไม่เหนียว โอ้จะเดิน จะเหยียบเห็ดค่ะเห็ดเยอะ นู้นอีกค่ะ โอ้ยจะมุดขึ้นไปยังไงเดี๋ยว เห็ดดอกเล็กๆก็เยอะ โอ้เป็นทาง เห็ดผึ้งขาลายยังไม่ออก เก็บเห็ดดำก่อนค่ะ ปีนี้เห็ดผึ้งขาลายออกช้ามาก โอ้เป็นทางขึ้นไปเลยค่ะ โอ้โห โอ้เห็ด เก็บต่อค่ะ เห็ด
<laughs> โอ้ my god นะ
ดอก <laughs> ไม่รู้จะกรีดยังไงใช่ไหม <laughs> หุ่น โอ้
เมไปเลยจ้ะ
นอนเก็บเห็ดเอา แล้วดอกขนาดนี้กำลังอร่อยมากเลยนะ อร่อยกว่าดอกแก่ๆด้วย
ใช่ไหม
ใช่ อร่อยมันจะกรุบๆอ่ะมันไม่เหนียว ขยุมเอาดอกเล็กๆเราก็เหลือไว้รอ เขาโตค่อยมาเก็บใหม่โอ้ดูค่ะนู่นตัวน้องเฟิร์นเก็บยิ่งเยอะ
ก็เมบไปเลยสิจ้ะ <laughs> หัวเสียบ
ขาเขาอันนี้มากเลยนะ โอ้ตรงนู้นนู่นน่ะ ป๊าด
ใต้เนี่ยใต้มาใบสนเนี่ยพี่
ใต้กิ่งเนี้ยเรามุดเข้าไม่ได้ไง
เออ เนี่ยขึ้นมาตรงเนี้ยตรงนั้นแหละ
นี่แห้งๆอย่างเงี้ยเอาไปตากแห้งได้
อุ้ยหี
อะไรนะ
อู้ ภาษาปากีส
ภาษาปากีส โอ้โห โอ้ตายแล้ว
นี่แหละมีเมียไทยมันดีอย่างนี้
เนี่ยกินช่วงหน้าหนาวค่ะ ช่วงหน้าหนาวเนาะหน้าหิมะเนาะไม่มีเห็ดกิน เก็บไปไว้แล้วก็เอาลงไทยโอ้ตรงนู้น
มูฟออนไม่ได้เลยหนู
ต้องเข้าไปแล้วก็ยื่นมือ เข้าไปเก็บ
เห็ดดำจ้ะ
วันนี้เน้นเห็ดดำค่ะ นี่ตรงนี้ ทำไมเขา อู้ดูนี่ โอ้โห มาเก็บ เห็ดดำตรงนี้ดอกใหญ่ ดอกเล็กเราก็เอาไว้ โอ้โห ดูค่ะ ขยุ่มเอา ขยุ่มเอา <laughs> อันนี้ยังเล็กๆอยู่ จะเก็บยังไง ใช่ไหมทั้งหุบเลยใช่ไหม โอ้ตรงนู้น เหลือดอกเล็กๆไว้ค่ะ ดูค่ะ อุ้ย นี่หนึ่งให้ดูก่อน นู่นค่ะ โอ้โหเห็ด เดี๋ยววันนี้นั่งอยู่บนเนิน นี่เห็ด แห้งๆแต่ว่า เดี๋ยวเราไปต้มเขาก็จะคืนฟื้น กลับมานะคะ โอ้ดูค่ะใต้ตะกร้า เยอะเก็บสนุก <laughs> เยอะมาก <laughs> น้องเฟิร์นกรีดการ์ด ดูค่ะ ตรงนี้ อึ๊บ ขยุม ขยุ่ม <laughs> ขำ ครั้งแรกของน้องค่ะ ที่เขาได้มาเก็บเห็ดดำ ดูค่ะ เห็ดเหลืองก็ พอเห็ดเหลือง ดอกเล็กๆเก็บไว้ก่อน อึ๊บ เกี่ยงกันเก็บเห็ดแล้วค่ะ เห็ดเยอะเกิน นู้น
เนี่ยดูดิมองลงไปเนี่ยใช่หมดเลยอ่ะ
ใช่หมดเลย
Oh my god.
เป็นทาง โอ้โห รอยคนเขาเก็บไปก่อนหน้านี้ เละ นู่นรอยเขาเก็บ
เนี่ยเข้าป่าแล้วไม่เสียเงินนะเข้าในห้างไปเสีย
ใช่ นี่ โอ้โห ตรงนี้ โอ้เยอะกว่าวันนั้นอีกค่ะ เห็ด โอ้ดูรอยเขาเก็บ รอยคนอื่นเก็บไว้หนึ่งมาเก็บตามค่ะ นู้นค่ะ เป็นทางเลย โอ้โห นี่ค่ะ เดี๋ยวค่อยไปตัดขาที่บ้าน เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปเลยนะคะ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ